คอยคอยเนี่ยเอา
อย่ามาเอาจังไหนอยู่นี่
มาหลอกเพลงหาจะแตกหยัง
เอา
แต่แต่กูรับข้านห่านขาขากูเกิดพ่อแห้งแล้ว
โอ้ยจะไปพาดพิงพระเจ้าเนาะ
ห้านไหนเดิน
ว่าเนี่ยเปียงเหนียวดังแห้งก็มาล่ำอีกอันปองเจียงเจียกันใน
ขออนุญาตท่านอบต
ปองในเจียกันเนี่ยจุหันเนี่ย
ท่านอสม
มือนี้ท่านนายอำเภออันอำเภอชุมพลเพิ่นบ่ได้มาเปิดงานเพิ่นเลยว่าให้อบตมาเปิดแทนแนวว่าซั่นว่า
จี
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ต่อต่อขออนุญาตบาทหนึ่ง
มาสู้กันหยังนะเนี่ย
อย่าเฝ้าขออนุญาตพิธีกรจังหนึ่งหนึ่ง
เอาเอาคนเอาแบบหยังก็มันยากนะเนี่ย
สิภาพ
คือใจตัวน้ำอยู่นี่ตี
สิภาพ
เอามาเป็นพยานให้แน่เนี่ย
พยาน
โตพยานให้แน่นี่
ไปไหมอบตไปไหมไป
นั่นเห็นว่ามันความ
บ่ไป
ไหมเล่น
ใส่อยู่นั่น
ก็ได้
เล่นไหมเล่นไหมเล่นครับเล่นเร็วๆเบาหวาน
ที่
เองจังไหน
เอาขอบคุณ
ขึ้นเร็ว
เดี๋ยวเนี่ย
รางวัลน้ำใจมาลัยน้ำใจจากทีมงาน
ปาดว่ากูดีใจน้ำเจ้าเด้อไอ
แม่แดงสายจวดขอบคุณพี่แอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับเอา
ปาด
เออ
เอา
พ่อได้ให้คาคานนำนมเมีย
เอาขอบคุณพระเจ้า
อ่ะพี่ตั้มค่ะ สวัสดีทีมงานเพชรภูรินนะจ๊ะ
ครับผม
โอ้นี่นี่นี่
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยู่นางอยู่หนีเจ้าหนีแม่
อันมีไผสิเกตทำอีกจักหน่อยป่ะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทางด้านแฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินเด้อขอบคุณทาง เอฟ ซี ด้วยนะครับผมให้มือคีย์บอร์ดตัวน้อยๆนะครับ ขอบคุณหลายๆ
เอาเจ้าโว้กับคนเจ้าเป็นหยังจังบ่มึนตาเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยมันบ่เห็นป้าดอีพ่อกู
เอาไม่หยังอ่ะ
อีหยังเนี่ย
ฮะ
อีหยังเนี่ย
หมกมัม
มกมับเอามาหยังหลายเถอะ
ขอห่อมากิน
ป้าดไม่อสมอติดเจ้าย้อนอันนี้ทีนี้
เออ
โอ้ย
คอยเขาเขาไปเล่นก่อนเด้อบัดนี้
มันมาเมนมกหม่ำเด้อเนี่ย
อีหยังครับ
มันหยัง
นี่แหละอ้อมปลาไหลกลัว
โอ้ได้เล่นแล้วไปก่อนขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับบัดนี้ก็บอกง่ายๆว่าบัดนี้มอบเวทีให้อบตกับเมียอบตจัดการเด้อบัดนี้
ปาด
ค่ะ
นี่
ไป
ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวไปส่งอาจารย์เมกกี้ก่อน
ถ้าเราไปเมียนซะ
เออมือ
เอาโสกันไปสองเท่าเจ้า
มืออื่นนี่กูเล่นชีบอร์ดจะได้อาจารย์เอ้ย เออเจ้ามาเล่นตลกซักก็สิได้ดีปะนี่แหม่
เออ วันให้เราเราอ่าอาจารย์นักดนตรี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันพันพันลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
ผู้ใด
เข้าได้แน่นอนเลยยี่สิบเอ้า
เอาเจ้าสิไปใส่แม่เจ้าขึ้นย้ายสาก
เอาแล้วสิไปเงียว
ที่ โอ้ยนะ
แต่มาไปเงียวคือปูสาดไปนั่มจะนี่
โอ้เจ้าเหยียบขี่ไปท่าศาสตร์เพิ่นบ่ได้น่ะ เพราะท่านในจักบาทอยู่จะเผาขายตอกไปขายคุณทั้งหน้าคุณเพิ่นอยากได้อยู่
โอ้ยได้ยินดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่นเห็นบอกนี่คือตัวอย่างที่ดี
พี่น้องบ้านไหนล่ะนอนี่ ที่เอาตื้มกันอีกจังน้อยคนจังสิซื้อดอก
เออ
นะ เอาคือพี่พวกเดียว
ขอบคุณทีมงานเพชรบุรินทร์จ้านั่น เออพ่อกิ๊กซอขอบคุณค่ะ
นี่ ขอบคุณครับ
ท่านบ่เนาะ
หนึ่งสองโอ้ยได้หลายอยู่
หมดแล้วของเจ้า
ฮะ ย
นี่คือนี่คือตัวอย่างที่ดีในการอ่า
พลาดแล้วคอย โอ้มาแล้วเห็นบ่ ขอบคุณครับขอบคุณละวันข้างเคียงครับผม
นี่คือตัวอย่างที่ดีในการชมหมอลำนะคะ
ครับผม
มีใครจะเกทับอีกไหมคะ
ก็มาอีกแล้วฮะนี่
โอ้โห
เอาพูดข้างๆว่าขึ้นว่าแน่บอกคุณแม่ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณ
จ้า
เอาคือบ่โคกันแม่
ครับ
เอาไปเฮ็ดหยังบุเอามาไว้รถ
ขอบคุณครับ
บาด
ขอบคุณครับ
ทั้งสวยทั้งใจดีเนาะเจ้าก็ได้
ครับจังหน่อยมาอีกเด้อ
จ้า
ครับผม
ต่อต่อต่อ
ไม่หา
ปาดคนขึ้นหลายเจ็ดต่อ
หลายตัวงานฟรี
โอ้ย
ขันจ้างมึงที่ละขันซื้อพ่อเศร้าเนี่ยนั่นน่ะ
เด้อ เพิ่นก็จะซื้ออยู่หันอันมาอีกแล้วฮะนี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยไม่ต้องเล่นแม่มาดอกเอาแตะเงินนี่ล่ะ
ขอบคุณครับเฮา
กันหุ่นจักว่างานปลาไหลเด็กตีบดีปานนี้แต่ใครมาล่ำตะเมื่อว่านนี่นะเนาะ
เนาะเอาสิซะเบือเราล่ำต่ออีกสักคืนซะเบียง
เออมืออื่นอีก
เนาะ
ค่ะ
แถมไอพี่น้องชุมพลบุรีเอาสิซะท่านต่อ ข้อยก็สงสัยสมคุณกับอสมหมู่เจ้านี่ไหม
ไม่ยัง
เจ้าเป็นจังไหนจังไหนทุกสมัยแท้จะได้ความถามเนี่ย
ไม่ผัวข่อยมันน้อยเนาะ
เจ้ามี นโยบายแนวใดอธิบายให้ฟังเนี่ย
อุ้ยนั่นว่าใบผัวข่อยนี่ที่หนึ่งเลย
เป็นจังได
ก็คอยสิได้เป็นอบตอำเภอชุมพลนี่เด้อ
เออ
คอยไปหาเสียงคอยต้องได้บอกนโยบายพี่น้องประชาชน
บอกว่าจังได
พ่อแม่พี่น้องครับ เรียกผมเป็นอบตทอครับ คันเรียกผมเป็นอบตทางเขาหัวเขาสวนนี่ผมเสียให้มันดี
เฮ็ดแบบใด
ทางเขาหีผมมีเท่คนจีน เพราะก็เรียกทอนตัว แต่ว่าห้ามมาหนึ่งท่อนละ
ถามอีหยัง
ห้ามเอารถพ่วงไปแล่น
มันเป็นอย่างครับ
หีสีมุน
โอ้เราเป็นห่วงประชาชนไปได้แท้
เออ
กูว่าละแต่ละมือแต่ละเม็ดกูไปเห็นรถพ่วงเลียนเขายิงกูเทีย มีแต่รถอีแตกกับรถหลังแก้อ้อย ผัวคอยนี่เป็นอบตค่ะพี่น้องเป็นอบตมาแล้วซีซ่าหาสมัย
อืม
บ่มีหยังดีขึ้นแต่ละมือแต่เม็ดสินแต่เหล่าสแตกแต่เหล่า
เอา
มั่งมือนี่นี่เอามือนี่เป็นงานวันเกิดมันนี่พี่น้องมือนี่เอาขอเลยจัดใส่งานวันเกิดกับงานปลาไหลใส่กัน
เอากินเหล้ามันก็ดีตัว เราเนี่ยมันบ่จมคือเมียกูสิบอกเลย
อ้าว
เมียนี่มันจมเศร้าจมแรง
นั่นเว่าเพื่อนกันได้บัด
บ่เคยหูจักซื้อเหรียญเฮามันก็หูจัก
ว่าจังไดซื้อเล่น
บ่ควาย
เปลี่ยนให้พร้อม
เปลี่ยนซื้อให้เฮาพร้อมมันตอบ
ว่า
เป็นตาสร้างพี่น้องผัวอบตนั่นคันเมามาแล้วนี่
เอาแล้วบัด
หน้าที่กับว่าหูจักหยังไม่ทักกูบ่เห็นเอาเมื่อการแต่งเนี่ยแต่งตัวเหนียวออกมาบ้างพ่อแม่พี่น้องหลายๆนางหลายๆนี่เมื่อเห็นจังไหนจะเห็นจังสี่แต่งตัวกับว่าสุภาพเหมือนกูเบาเอา
เอาแล้วบัด
เฮ้ยเจ้าไหนสัน
เอาเสียเข้าข้างใน
ให้มันเรียบร้อยให้เกียรติพี่น้องเนี่ย
ไอ้ก็ศูนย์จัดการแต่งตัวนี่ได้สอนสุมือสุเม็ดพี่น้อง
เออ ก้นพ่อหนาพ่อตา
เอาเสียเข้าข้างในเดี๋ยวนี้การมาเสียเข้าข้างในมึงก็ไปนอนเดี๋ยวนี้เลย มึงหนีไปนอนเลย บอกหาทางข้อมึงเอ้ย บอกอบตมึงจะเด็ด
เป็นยังล่ะแม่ โอ้ยเทั้งหัวทั้งงุ่มปากไประวังน้ำหมากฟง
เนาะ เฮ้ยกูมันถูก บักตอง
มัน
ไม่หยังเถอะ
ไม่โทษเมียมันยังอีกปะเนี่ย
มึงบอกกูเสียขอทางไหนวะ
ถ้ากูอยู่จะสิกูกันหนาวหรือไม่หมาเมียมึงยัง มึงเอาเสียไว้ใส่
ทางไหน
ข้างในเมียมึงจี กูบอกว่าเอาไฟเสียมึงนี่เข้าข้างในโอ้ยบอกอาบอกหมูเด้ง
โอ้จะเป็นหนาวว่าเปลี่ยนตัวแล้ว
โอ้ย มึงว่าแตะกูเลยถอะว่ามึงจะของแต่งตัวเนี่ยเนาะ ผมแม่มึงหยังกลัวมันเฟี้ยงแหง
เอาอสมก็ต้องสวยด้วยล่ะเงินเดือนเขาออกเขาก็ไปเสริมสวยนี่เห็นว่าเขาไปดัดผมมาใหม่เนี่ย
อสมอำเภอไหน
โอ้ยอำเภอชุมพลนี่แหละเนาะ
ไปแจ้งหอนให้ได้ผม
เอาสิซะท่านต่อกับเมียเจ้าให้พวกเจ้าตกลงกันมันได้สักวันเด้อ
ครับ โอเคเจ้าไปแจ้งตำรวจไปทาคอยเลย
ปาดเอาซะเตี่ย
คัน คันแห้งห้องนี่เจ้าบอกเพื่อนมาหาคอยรถ
เอาถ้าฟังข่าวเด้อสิเด้อ
เออ
เอาว่ากันไปพี่น้อง
มึงไปแต่งตัวในซ้ำนี่ที่เป็นอสมกูถามเนี่ย ขนตานี่มึง ไปติดมาแต่ใส
เอาขนตากับมันจะเลิศนี่มันจะขนตามากมากตัวอสมก็ต้องสวยต้องเลิศตัวหนูเอาใจเสียดีๆมึงมากูมาหนาวติดต่อ
เอาเงินมาให้
ใส่ดีๆนะเพียงเมื่อนี้เป็นงานวันเกิดพี่น้องคอยก็เลยไปจ้างเงี้ยวงั้นเงี้ยวหยางไม่พี่น้องเลยเมืองผัวคอยนี่เป็นคน หนาใหญ่ใจเป๋คอยเลยไปหาจ้างสารพัดมาให้มันสะดอกงานวันเกิดแต่ว่าทีมงานสารพัดก็จ้างไปหอดใส่เราพวกมือนี่ก็ได้
เอามึงเสียไปจ้างสารพัดแบบมึงจะไหนกูไปจ้างหมอลำซิ่งไปแล้ว
จ้างมารับสิ่งจังไหนกูจ้างสารพัดละไม่ต่อ
เอางานนี่มันต้องหมอลำซิ่งกูจังสิได้แต่ง
มันเอาจ้างมารับการสิ่งมานี่คนนั้นก็ลุกขึ้นเต้นคนนี้ก็ลุกขึ้นเต้นมีเลี้ยงผู้ใดสิรับผิดชอบ
บ้านพ่อแม่งยังพ่อจ้างสารพัดมาใส่งานมันเกิดกี่ดอก
เอาตะกูนี่ละคนแรกปะคามึง
หวีอีอด
ทำมันสารพัดโลดห้องคืนนี้มีคนมาพลวัตตบมือสวดสวดกูเนี่ยสาวสารพัดมิตรผู้สวยๆ
หวี โอ้ยกูจ้างสาร กูจ้างลำซิ่งมาแล้วลำซิ่งเขาสิมาหากูมือเนี่ย
เออให้มันมาโหลดเดี๋ยวเอาสารพัดซะก่อนเดี๋ยวเรากูโทรหาสารพัดกันโทรศัพท์กูอยู่ใส่ระบัดเนี่ย
บ่ต้องโทษหรอกลำเสียงลำเสียง มาหอดไปลูกลาอยู่แสนเนาะลำเสียงกูเลยเนาะ
กูถาเงินอยู่เสียได้หน่อย
มาลำเสียง
กูบอกว่าจะ
ใส่ละเจ้าภาพอยู่ทางไหนล่ะ
เนี่ยเชะเชะ
เจ้าภาพอยู่ทางไหนล่ะ
นั่นกูว่าหมาตัวนี้แหละมันหาหลักกินซีนกูนะบัดเนี่ย
โอ้ย
เร็ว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 
อันมารับสิ่งตัวเมียมันกับบ่เบิ่งกูเนาะมึงแลนออกก่อนกูรับหาเจ้าภาพอยู่นี่ก็ดี
ไม่
มึงมาสร้างหูเจ้าภา
แต่มาไปหอดไฟแท้ซะดิ
มันหยังกว่านี่
มารับสิ่งตัวแม่
มาทำสิ่งตัวเมีย
เออ
ว้าย มาทำสิ่งจะไหนมาคือกิ๊บป้อมตัวเคลื่อนแท้
โอ้ยจังสันล่ะกันน้ำหาเจ้าภาพมันก็ไปเห็นก้อนไข่บางที่ล่ะ
มาทำสิ่งใส่ขี่ไปเนี่ย
บ่
เจ้าเจ้าภาพขั้วทางไหนจ้า
ฮะ
ขั้ว
มึงจะไปหยังขั้ว
กินเขา หิวเขาจ้า
เอามึงสาวว่ากินมาตาบาน
อัน
แน่
เฮ้ย
ประธานโทษเถอะค่ะ มาล่ำจันติเนี่ย
มารับสิ่งครับใส่ละพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพ
นี่นี่ละเจ้าภาพ
ฮะ เจ้าภาพเจ้านี่
วันเกิดวันเกิด
โอ้ยบ่คือดอกปลาขับต่อกูว่า
ไว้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  บ่งือจะไหนเงินเตรียมกระเป๋า
โอ้ยมันกับบ่ฟังเงียงมันเสียแต่มันก็เฮ็ดไปได้เลย มึงก็ล่วงกันเลยก็เบิ่งหมู่เบิ่งพวกได้เถอะ
ก็กะว่ากลับเนาะ
โอ้ยกูสมบูรณ์ว่า มันก็เบิ่งที่เจ้าภาพไปแต่มีเงินจ่ายอยู่บ่มึงว่าหั่น เสียก็เสียขาดขาดอันนี้พ่ออบตสวัสดีครับ
เอาอบตค่ะนี่
เบิร์ดโตครับ
ประธานอสมค่ะ
อันนี้ประธานรสม
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ
พอท่านให้ติ๊บ
บ่ได้ตี
เออ
มาลำสิ่งพันหาว
อันมารับสิ่งมาหอนจังสีแล้วบัดนี้
จ้าพ่อ
อันมีอ้อมีไข่ที่ติดลงละ
อันใครว่าบ่ยากหรอกพ่อ
เอาหยัง
เดี๋ยวรับแล้วจังเอา
รับแล้วจังเอา
จ้าจ้า
เดี๋ยวสิพาไปเอาอยู่ได้มาอ่าสุพจน์นี่ละ
เต้วัด
บ่อึด
ว่าจะไหนมาให้มาหอดรับรถคือจังว่า
เออขันมาหอนแล้วก็ล่ำเป็นเรื่องเป็นนิทานให้พี่น้องฟังแบบสิ่งสิ่งเงาๆเอาฟอนใช้ล่ำสิ่งพี่น้อง
อ้าวพี่น้องเอ้ย มามารับตัวแม่มาพี่ มันจะพารับ เล่นกันเล่นออกก้อนกูปานหูจักเงื่อนเจ้าภาพ
ขันล่ำดีกูแจกติ๊บ ล่ำบ่ดีกูแจกตับรถมันก่อน
มึงเห็นบ่เงินนั่น บ่แม่งอยู่ตั้งฟ้าบุญ โอ้ยเนาะ อ้าวฮันนี่กบขาวขาวเงาอาดลาดบังขนาดผู้เฒ่าผู้บ่าวเป็นเต้าดาวอยู่หน้าเวที นั่นนอเด้นอนางเอ้ย คือมันเป็นอันจังซีจังเป็นละอันจังสันละมันเบาหน้าจัง อะไรนะจาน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  ไม่ยังละแม่
เดี๋ยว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 เฝ้าเดี๋ยวเฝ้า
เอา
เมียไม่ได้จ้างตำรวจเมียไม่ได้จ้างเจ้าหน้าที่
เอา
เดี๋ยวมันสิมีเหตุมีผลขึ้นมาเมียจะได้รับผิดชอบแต่เราจะเฝ้ารับ
ห่วยว่าให้รับจะไหนพออบตเพิ่นจ้างมาละแม่
เดี๋ยวเมียจ้างสารพัดมาอยู่จ้ะลูกให้สารพัดเป็นเหรียญก่อน
สารพัดมาใส่บัตรเกิดนี่ ห่วยมาสร้างมาแต่บัด
กูอยากเตย
จ้างเฝ้าเตย
แล้วหมู่ข่อยสิอยู่จังไหนบัด
อันนางสักวันลูกนางสักวันลูก
เอานั่งซะก่อนสำนั่งตัวแม่นั่ง
ได้สารพัดมาก่อนนะลูกเด้อ
โอ้ยเนาะ
สารพัน บ้านนอกมี มา เมื่อนี้มาสองคนสารพันบ้านนอกมีมาเมื่อนี้กะละมาสองคนมา เมื่อ กาลมาสองคน คนที่หนึ่งสื่อสายสาดิง ติงลิงติงลิงติงลิงติงคนที่หนึ่งสื่อสายสาดิงติงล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 ิงต้องสร้างห่างสันกิ้งติง
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ห่วย
นกแต่แต่บินความไปพระกระเดา ผู้ใดมักหัวเขาขอเสียงหน่อย
มันจะมาสอยใส่มาสารพัดจังไหน ถ้าไปสอยใส่หมอลำซิ่งพุ่นแหม
แต่ละพันสวยใช่บ่ได้
บ่ได้
พ่อจะพาแม่จะพาชุดจ้า
อีกา
คือเมียฝรั่งเนาะ มาแล้วจ้าสารพันมาแล้วลองเลยเนาะแม่เนาะ
อันนี้ผู้แรกชื่อหยังก่อนจ้า
ซื้อสายสดิงติงลิงติงจ้า
อันผู้ที่สองล่ะจ้า
ซื้ออันไก่ย่างสั่งน้อยค่ะ จ้า
อย่าว่าไก่ย่างของกูเลี้ยงโดนหีบ
ลองเลยเนาะแม่เนาะ
เอออันเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
ค่ะ จ้า
ในสัญญาคือว่าจ้างสามคนพุ่นเหมลูก
โอ้ยผู้ที่สามเพิ่นมาบ่ได้แม่
เอาบ่บ่ได้ดิลูกขันเฮ็ดจังสี่เมียปรับได้ลูก
ฮะ เอาเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เมียจ้างสามคนสามหมื่นอีกผู้หนึ่งอยู่ใส่เอามาให้ลองสันก่อน
อ้าวเอาไผล่ะบัดนี้แม่
ไปหาใส่ละใหญ่สามคนผุด
พี่น้องซุมพลบุรีสิมีผู้ร้องเป็นจักคนแน่บ่
หรือจะเอามาล่ำสิ่งใส่ก่อน
ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง ถ้าอายบ่นางเบิ่งดาวลำกัน บ่มีก็ได้ ปากซอยต้มน้ำขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากบ่มีอายคือเก่า ยามเหงาก็ต้องไว้วัน ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอายคนดี
Okay.
ผู้ใดนั่นน่ะ
อุ้ย อุ้ยแมนบ่ล่ะเหรอ
ผู้ใดแม่เจ้าภาพแม่
อุ้ยคนดังตั้งติ๊กต็อก
แม่นบ่
อุ้ยตายืนกะคือ
คำเอวกันดูข้างหนึ่ง
อุ
ถามบ้างได้ไหมเจ้าภาพเป็นโตจริงๆบ่เนี่ย
พี่ พี่จ้า
มาแอะแอะพี่
ไม่หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อุ้ยของแท้เพราะนั่นเนี่ย
แท้ค่ะ
ขันของเทเพิ่นต้องทองสูตรคุณแม่หาหมื่นได้ได้แม่อสม
ท่องกับผัวเขากับท่องได้ค่ะ
ฟังมากันดู
แต่ แล้วเบิ้งแล้วเบิ้งใส่สุดประสันราชทหารมาจากของเป็นกรรมการรักษางานวันนี้
สูตรคุณ จ้า
อุ้ยภาษาไปหลักสูตรเขามา
ฟังมากันดูแม่หาหมื่นน่ะน่ะ
มั่งใส่มั่งขวามั่งแล้ว คืออีหลีไปเกมมิ่งตีเนี่ย
เจมิงค่ะ
ว่าไปหาสอมพันล่มตี
นี่แหละพัดลมสอบตัวสุดท้าย
เอาก็ได้ยางมา
เอาพญามาจากไหนสอมตัวนี้บ่ได้รับประกันเขาสองมือมันบ่ได้ก็เลยเลี้ยงถิ่มไปสิแล้ว
ใส่ละมัน
บาสขันเกมมิ่งของแท้สาวสารพัดมาต้องทองสูตรคุณแม่หาเมื่อไหร่ไหน
ได้บ่แม่
ได้ค่ะ
ใส่ทองไปเบิกกันดูแม่หาหมื่น
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นสามเป็นสามแสนห้าห้าหมื่นสี่เป็นสี่แสนห้าหมื่นสามเป็นสี่แสนห้าห้าหมื่น
แม่ยี่หลี
แม่นี่หลีเอาจังสี่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผู้ใดค่ะ
แม่เจ้าภาพค่ะ
แม่เจ้าภาพ
จ้า
โอ้ยจะไหนมาคือที่ด่าสร้างแท้
เอาจังสี่เกมเมียง
ฮะ
มือนี้
จะเป็นที่ด่าสร้างแล้วว่าแล้วเด้
ฮะ เป็นหยัง
ไปใส่ผมกูดกูดคือจะว่าสิ่งขึ้นมาจะขอเป็นเมียฝรั่งแค่ไหน
เย่
ฮะ
เอาจัง
จะเบิ้ลเจ๊เจ๊ไหนเบิ้ลกะหรี่ตลาดนัดโคกระบือ
เอาจังสี่จ้าจันดอก
เอายัง
พอดีจากสารพัดมาสามคน
จ้า
เขาบอกพ่อเจ้ามานี่เจ้าจะเฝ้าสอบพัดล่มต่อลอกสารพัดเอาเงินหมื่นซะก่อน
ซอยมือหนูเน้นหมื่นหนึ่งหมดได้แม่
สอบพัดลมได้สองร้อยลองสารพัดได้หมื่นหนึ่ง
จ้า จ้า
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเอาลองเลยนะลูกเด้อ
ครบสามแล้วบัดนี้แม่
จ้าจ้าลองเลยจ้าลูก เอาเอาก่อนมวนมวนเด้อผัวแม่นี่มักก่อนโศกโศกเศร้าเศร้า
โมเมน บอโซโซเศร้าเศร้าตีแม่
จ้า
บาดนี้ เป็นอย่างแม่
ฮะนั่นฉันว่ามวนแท้
เดี๋ยวเขากับมวนคือกันจังว่าเขากับมวนคือกัน
สุขว่าหันหน้าลำพ้องไปใส่ธงผุนหนังว่า
แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพ หมอลำเสียงรับตอนไหนเนี่ย
อีกจังน้อยลูกสารพัดจะลังลองลูก
โอ้ยเนาะ
นั่งถ่าเลยลูกนะ
เจ็บท้องอยากรับ
บาบาทนี้เราจะได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจสา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกลูกเดี๋ยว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 
เมียตา
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไป ก่อนนี่นี่ผัวแม่มักลอกขึ้นมันไห้โจกโจกขึ้นแต่ว่าโศกอีหลีมา
อบต เจ้าซึ่งในสาร บ่อาย
โอ้
เป็นอย่างสนา
มึงเหยียบมือกู
หมาอีกกระเดือ
เป็นนางบอก ก็จะเป็นเป็นนางไก่เขาบอกฮานี่ยับออกเอาลูกร้องซะลูกร้องซะลูก
แม่เอาก่อนสำคัญเลยเนาะ
จ้าจ้าเอาก่อนสำคัญเลยแม่มาขึ้น
บาดนี้เราจะ ได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจสามเมียตายปา
เมียตายป่า
เป็นพ่อเวรหรือกรรม
เป็นพ่อเวรหรือกรรม เลี้ยงลูกตาดำดำเช้าคำให้เมืองแง สองลูกน้อยพาลูกน้อยอ่อนอ่อนบาตีบาตอนพาลูกน้อยไปทง ลูกน้อยเนาะ
แม่เจ้าภาพ เจ้าคือหลอกได้
มาลองไหนจังไหนนกกูลองเป็นแต่ยุคปาซี่ผมแม่ก่อนนี่
เพราะเราแจกสารพัดนะเราหมักสารพัด จ้าจ๋า
ลูก เอาก่อนอวยพรวันเกิดให้ผัวเลยลูก
กวนเอ้ยพ่อมันเกิดอะไรเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
ลาลา
จ๋า
เอาตอนเขาจุดบังไฟโลด
เอาเนี่ย
ว่าเป็นผาแดงนั่งไออีห่วย
เอาก่อนสำคัญนะพี่น้อง
จะเอาก่อน
ซอยกันตั้งจิตตั้งใจอวยพรวันเกิดพออบตเด้อวันนี้เด้อ พี่น้องเอ๋ย ความหักเอาเนี่ยพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อสุบาทยา ตื่นมือเศร้าเห็นหน้าเจ้าจังวายา
วันเกิดลูกวันเกิด
วิญญาณออกจากร่างมัจจุราชสิมาถึง
วันเกิด
กรรมของไผของมันเปลี่ยนละกันบ่มีดัง
วันเกิด
Happy birthday to you Happy birthday to you
มีแห้งเด้อผัว
Happy birthday to you Happy birthday to you
มึงอยู่ดีมีแห้งเด้อผัวเอ้ย
อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่ผมหักขาวเจ้าอันหลังมักขนาดละผู้เฒ่าผู้เบาอุ่นดาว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 อยู่หน้าเวทีเด้มันตีกระดอนเด้นอนางเอ้ย คือมันเป็นดอกจังสีคือมันเป็นดอกจังสีจังสีละจ้าบอกสู่ฟังอาจารย์เบิกอันอาจารย์สวย
เดี๋ยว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  หยุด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  หยุดหยุด
โอ้ยอยู่นี่ยังยังแม่จะพัง
ผัวแม่สิซอย
โอ้ยบอกมาเลย
ซอยเข่าซอย
สวยก็สวยไปรวดได้ไหม
สวยสวยพี่น้องฟังสวย นกแต่แต่บินความไปสังกะสี เมียคอยเป็นเจ้าของหีให้ไปสีก็ได้
ช่วย
แต่ฉันมึงขากูอยู่นี่
ไปยัง
ไปหาสี
เฮ้ย เป็นเจ้าภาพ ไอ้เมี่ยงสอยน้ำนะ
เอา
สอยสอย นกกระปูสีนกกระปูด นกกระจอกเคีย
จะเอา มันไม่อยากไม่จะเครียดมา
มันไม่ได้สีขึ้นนกกระปู
โอ้ย
ฮะอ้าวฮันดีสอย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 แน่ว่าแล้วโอ้ยกูรับอยู่จะมาสอยไหม ขอบคุณครับ เอาเงินก่อนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบขอบคุณครับ เอาละน้ำพอสิแตก เราข้างเราแน่เว้ย โอ้ยซาบาทนั่นบ่คุ้มค่าเดาเลย บ้านข่อยเอิ้นข่อยบ้านเจ้าเอิ้นหยัง โอ้ยอยู่ใส่เขาเอิ้นหำเบิดทีมแล้วเนี่ย สร้างเป็นแท้ เกือบเป็นหำเลินซาบาทหนึ่งอ้าวฮันดีคงขาขาวขาขาวขาขาวเลือบาขาแหล่ขาแหล่ละเบื่อขาดำมันยังดีจังหนอเด้นอนางเด้อ
มามวนแต่ว่า เฮ้ยเฮ้ย
คือมันเป็นอันจักซีคือมันเป็นอันจักซีจ้าเบาสู่ฟังนั่นเด้ออันแม่จะ
เดี๋ยวเศร้าก่อน
อ่ะยัง
เจ้าภาพไปแล้ว
ฮะ
เจ้าภาพไปแล้วมุ้เจ้าได้ค่ามาล้ำไป
แล้วกูจะขึ้นนะไผ่บัด
จังแล้วมุกหักได้ค่าสารพัดที่นี่นี่
ปะโถ กูมาจะหามึงแรงกูเลย เว้ยน้ำขาไปตาแม่กลับมาก่อนเอาเงินกูได้อีเจ้าภาพ ปะโถปะโถ
ไปออกโหนกระแสเลย